สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ V Growth นะครับ ผมเป็ดสายัณห์นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของจริงๆ เรื่องจิตวิทยาครับ เป็นอะไรที่เพื่อนๆสนใจกันเยอะมากนะครับ ก็มี inbox หรือว่าทักขึ้นมาอยากให้มีข้อมูลตรงนี้เพิ่มนะเนี่ยวันนี้เนี่ยก็จะเป็น episode ต่อเนื่องนะครับ ทั้งหมด3 episode เนาะสำหรับเรื่องของการใช้หลักจิตวิทยานะครับ มาเพิ่ม Conversion Rate นะครับ Conversion Rate แปลว่าอัตราของ rate ในการซื้อเปอร์เซ็นต์ในการซื้อครับบนเว็บไซต์นะครับ ยิ่งเป็นเว็บไซต์ที่เป็นตัวที่เป็น e-commerce ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของตอนที่1นะว่าจิตวิทยาในการเพิ่มยอดขายแบบ conversion rate เนี่ยเพิ่ม conversion rate ให้มากขึ้นเนี่ยมันทำอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับหนึ่งเลยนะครับ ข้อแรกก็คือทำให้ ลูกค้าเนี่ยรู้สึกสบายใจนะครับ รู้สึกสบายใจแบบไหนนะครับ ก็คือเราจะไม่บังคับให้ลูกค้าเนี่ย register ก่อนนะครับ ก็ให้ลูกค้าสามารถที่จะชำระเงินแบบ guest ได้นะครับ ยกตัวอย่างในเว็บไซต์ ของที่เป็นตัวอย่างเนาะก็คือของ Apple เนี่ยก็ขึ้นมาว่าโอเค คุณ เช็คเอาท์แบบ guest ก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมเนาะอันนี้มันเหมือนกับการใช้งานง่ายถูกไหมครับ แต่ถึงสุดท้ายแล้วเราก็ได้ Data ที่เราจะต้องได้ Data อยู่ดีในเรื่องของการจัดส่งว่าเราเอาในเรื่องของการที่มันง่ายกับการซื้อครับ เป็นจิตวิทยาตรงนี้ก่อนว่ากดเข้าไปยังไม่ต้องหา Apple ID ยังไม่ต้องใช้รหัสผ่าน ยังไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นนะครับ สามารถซื้อสินค้าได้ก่อนเลยนะครับ จ่ายบัตรอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ แล้วถึงเวลาตอนขั้นตอนสุดท้ายครับ เราสามารถติ๊กว่าข้อมูลที่เราใช้ในการซื้อสามารถที่จะ create เป็น username password นะครับ เป็น user ได้นะครับ ตอนสุดท้ายมันสามารถทำได้ ดังนั้นเนี่ยอย่าบังคับให้ลูกค้า ให้ข้อมูลเราตั้งแต่แรกจนกระทั่งลูกค้าในการตัดสินใจซื้อแล้วนะครับ ถึงให้เขาไปกรอกในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็เรื่องของการ purchase นะครับ หน้าในการจ่ายเงินนะครับ ต้องแยกไปแล้วควรจะเป็น one page ก็คืออยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ การกรอกข้อมูลก็คืออย่าไปเยอะนะครับ เอาข้อมูลที่จำเป็นจริง ๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับข้อแรกนะครับ ก็คือหลักของการทำให้ conversion rate เพิ่มขึ้นนะครับ หรืออัตราของการซื้อเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือ กรอกข้อมูลนะครับ part ของการกรอกข้อมูลนะครับ เป็นการกรอกข้อมูลที่ ไม่ได้เยอะแบบที่เมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะก็คือลดขั้นตอนนะครับ เอาเท่าที่จำเป็นนะครับ ลดขั้นตอนให้น้อยลงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจในการกรอกนะครับ แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ เอาเท่าที่จำเป็นนะ ต่อมาก็คือเรื่องของการ ฟรีจัดส่งนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ย เรื่องของ เรื่องเล็กๆน้อยๆครับ บางทีลูกค้าก็จะรู้สึกว่ามีค่าจัดส่งเพิ่มขึ้นมา ต่อให้มันไม่ได้เยอะมากครับ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราซื้อสินค้าคุณไปแล้วทำไมคุณไม่บริการนะครับ การที่มีแค่ฟรีจัดส่ง ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไปรวมในต้นทุนของการที่จะทำเรื่อง Product ตัวนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับ รวมพวกค่าใช้จ่ายอะไรให้หมดทั้งหมดทั้งมวลแล้วให้รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ย ได้รับจากเรานะครับ แล้วเรื่องของการ free shipping เนี่ยเชื่อไหมครับว่าล้าน2ล้านนะครับ คนลูกค้าเนี่ย 93% ตัดสินใจซื้อ กับเจ้าที่มี free shipping ทั้งที่ราคาครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของหลักจิตวิทยาว่า ต้องฟรีครับ การจัดส่งต้องฟรีนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เรื่องของสิ่งสำคัญเลยนะครับ สามารถเพิ่ม conversion rate ได้นะครับ 10% นะครับ ก็คือการที่จะต้องมีรีวิวในเว็บไซต์ การรีวิวในเว็บไซต์อะครับ มันเหมือน social proof เนาะผมว่าทุกคนรู้แล้วแหละนะวันนี้นะครับ ว่าจริงๆมันมีอิทธิพลกับเราค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเราเองเนี่ยเราซื้อสินค้าใน Marketplace เนาะ Lazada Shopee อะไรพวกนี้นะครับ เวลาเราจะดูว่าสินค้าตัวไหนเนี่ย กำลังเปรียบเทียบอยู่ สมมติว่าเรากำลังเปรียบเทียบนะครับ เราก็จะดูว่าสินค้าตัวไหนมีคะแนนนะครับรีวิวที่ค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่าคู่แข่งในร้านที่เป็นแบบเดียวกัน แล้วก็มีอัตราของการโน้มเอียงไปร้านนั้นนะฮะแล้วโดยส่วนใหญ่อะครับเราซื้อของออนไลน์เนาะ 60% ของเราเนี่ยเรามักจะอ่านรีวิวก่อนซื้อนะครับ ทั้งสินค้าที่มีมูลค่าสูงหรือมูลค่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ โดยส่วนใหญ่เราก็จะทำการรีวิว เพราะว่า โอเบรนคือสมองเราอะไม่ได้อยากถูกหลอกอะครับ ตัวสมองเราเนี่ย มีความรู้สึกว่าเรา อยากฉลาดเห็นไหมครับ เราอยากอยู่รอดเนาะเราต้องเลือกของที่ดีที่สุดประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยเราจะศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ อ่านก่อนซื้อนะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนาะและนั่นรีวิวนะครับสำคัญมากนะครับ ในทุกๆ product นะครับ ไม่ว่าสินค้าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ แล้วการรีวิวในความน่าเชื่อถือนะครับอย่า fake รีวิวนะครับ ก็คือดูให้มันเป็นตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้ก็จะทำให้อัตรา conversion มันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะ ต่อมานะครับก็คือเล่นกับเรื่องของ time หรือเรื่องของเวลานะครับ ก็คือ sense of urgent นั่นแหละนะครับ การที่ เราจะได้เรื่องของ โปรโมชั่นในการ free shipping จะต้องซื้อภายในเวลา 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า ถ้าซื้อภายในวันนี้ ซื้อภายในอาทิตย์นี้นะครับ จะจัดส่งฟรีนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นกำลังจะหมดไปนะครับ เวลามีจำกัดนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ยิ่งมีในเรื่องของจำนวนนะครับจำนวนที่กำลังจะหมดไปอย่างเช่นสินค้าเนี่ยมีอยู่แค่ชิ้นเดียวแล้วกำลังจะหมดไปอย่างเงี้ยนะครับหรือมีคนดูอยู่4คนหรือ5คนอะไรเงี้ยนะครับคุณต้องรีบตัดสินใจเวลาเราต้องรีบตัดสินใจแล้วมีตัว alert ขึ้นมาว่าเนี่ยมีลูกค้ากำลังดูอยู่เนาะแล้วสินค้าเหลือแค่ชิ้น2ชิ้นหรือแม้สินค้าเนี่ยมันกำลังแบบ เรากำลังดูอยู่5ชิ้นเสร็จปุ๊บสินค้าเหลือ4ชิ้นอ่ะมีคนซื้อไปแล้วอย่างเงี้ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจแล้วเราต้องรีบซื้อแล้วไม่งั้นเราจะสูญเสียมันไปนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเล่นกับเวลาเนาะนี้เนี่ยทั้ง5ข้อเนี้นะครับเป็น เรื่องที่เป็นหลักของจิตวิทยาที่เราสามารถที่จะมาเพิ่ม conversion rate นะครับหรืออัตราการซื้อที่เพิ่มขึ้นในเว็บไซต์ยิ่งเป็น e-commerce นะครับอันนี้จะใช้ได้เลยนะครับก็จะเป็น5เรื่องนะครับลองไปประยุกต์ใช้กันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนาะ episode ถัดไปก็จะเป็นเรื่อง episode ที่2นะครับเรื่องของการที่จะมีในเรื่องของจิตวิทยาในการเพิ่ม conversion rate นะครับก็ กดติดตามนะครับกด subscribe ไว้นะครับแล้วถ้าเกิดกรณีที่แบบมีทีมงานนะครับไม่อยากอธิบายยาวๆก็สามารถแชร์ตัวคอนเทนต์เนี่ยนะครับไปให้ทีมงานได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ